สวัสดีครับ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการถือว่าหมอขอ รายการที่จะทำให้คุณผู้ชมรับรู้เกี่ยวกับโรคต่างๆ รวมถึงวิธีการดูแลตัวเองให้สุขภาพแข็งแรงได้ภายใน ห้า นาทีครับ ขึ้นชื่อว่าสารอนุมูลอิสระแล้ว ผมเชื่อว่าสาวๆ หลายๆ คนเมื่อได้ยินจะต้องร้องยี้อย่างแน่นอนเลยทีเดียวครับ เพราะว่าสารอนุมูลอิสระเนี่ยเป็นศัตรูตัวฉกาจที่ทำให้เกิดร่องรอยแห่งความแก่ นอกจากนั้นเองเนี่ยปริมาณสารอนุมูลอิสระที่มีอยู่ในร่างกายที่มากเกินไปเนี่ยไม่ว่าจะเป็นผู้หญิงหรือชายเนี่ยครับก็จะเกิดผลเสียถึงระดับเซลล์เลยทีเดียว แต่ท่านผู้ชมไม่ต้องกังวลไปครับ เพราะวันนี้ผมมีหมอผู้เชี่ยวชาญด้านสุขภาพ ที่จะมาบอกวิธีการต่อสู้กับสารอนุมูลอิสระกันครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ ก่อนอื่นนะคะ หมอต้องขออธิบายก่อนนะคะ ว่าสำหรับเจ้าอนุมูลอิสระนี้นะคะ เป็นโมเลกุลค่ะที่ไม่มีพลังงานความเสถียรในตัวของเขาเองค่ะ เมื่อไรก็ตามที่ในร่างกายของเราเกิดอนุมูลอิสระขึ้นมาแล้วเนี่ย ตัวของเขาเนี่ยเมื่ออยู่รายล้อมเซลล์อื่นๆ เขาจะเหนี่ยวนำทำให้เซลล์อื่นๆเนี่ยเสื่อมโทรมเสื่อมสภาพตามไปด้วยนะคะ เพราะฉะนั้นถือว่าเป็นสิ่งที่ไม่ดีเลยสำหรับอนุมูลอิสระนั้นเนี่ยส่งผลต่างๆ ในร่างกายของเราได้หลายอย่างเลย ยกตัวอย่างเช่น ถ้าดูกันจากรูปร่างภายนอกเนี่ยอาจจะเห็นในเรื่องของผิวพรรณที่ดูหมองคล้ำนะคะ มีริ้วรอยมากขึ้น หรือสำหรับบางคนอาจจะเห็นว่าผมเริ่มหงอก ผมเริ่มสีขาวก่อนวัยอันควรนะคะ ถ้าเป็นอวัยวะภายในที่เราไม่ได้เห็นเนี่ยก็จะเป็นในเช่นของหลอดเลือดที่เริ่มตีบตัวนะคะมากขึ้นนะคะ หรือว่าอาจจะเป็นในโรคเรื้อรังต่างๆ อย่างเช่น สมองเสื่อมนะคะ หรือว่าจอประสาทตาที่เสื่อมนะคะ รวมถึงโรคที่เรากลัวกันมากที่สุดก็คือโรคมะเร็งนั่นเอง สำหรับเจ้าอนุมูลอิสระนะคะ ซึ่งร่างกายเนี่ยสร้างขึ้นมาได้ ในขณะเดียวกันร่างกายของเราก็สร้างสารตรงกันข้ามค่ะ ก็คือสารต้านอนุมูลอิสระขึ้นมาได้เช่นเดียวกันนะคะ แต่ในบางครั้งเนี่ยปริมาณอาจจะไม่เพียงพอ เราจึงสามารถหาสารต้านอนุมูลอิสระจากภายนอกร่างกายเข้ามาได้ค่ะ อย่างเช่นในการทานพวกผักหรือผลไม้ใบเขียวเยอะๆ หรืออีกทางเลือกหนึ่งนะคะ ซึ่งเป็นทางลัดในการได้สารอาหารอย่างเข้มข้นเลย ก็คือการรับประทานอาหารเสริมที่มีสารต้านอนุมูลอิสระในปริมาณสูง นอกจากเรื่องของอาหารการกินแล้วก็ยังมีประเภทของเครื่องสำอางบางชนิดค่ะ อย่างเช่นวิตามินต่างๆ เราก็สามารถใช้ทาเพื่อปกป้องผิวจากรังสี ยู วี แล้วก็มลภาวะภายนอกได้เช่นเดียวกันค่ะ สำหรับอาหารที่อุดมไปด้วยสารต้านอนุมูลอิสระนะคะ ส่วนใหญ่นั้นจะอยู่ในประเภทผักใบเขียวและผลไม้หลากสีต่างๆค่ะ ยกตัวอย่างเช่น วิตามินนะคะ ก็จะมีในตระกูลพวกวิตามิน เอ นะคะ วิตามิน ซี นะคะ แล้วก็วิตามิน E รวมถึงสารประเภทโคเอนไซม์ คิว เท็น นะคะ หรือว่าน้ำมันปลาก็เช่นเดียวกันค่ะ นอกจากนี้แล้วในสารตระกูลแคโรทีนนะคะ หรือแคโรทีนอยด์เนี่ย ก็ยังมีสารที่มีสารต้านอนุมูลอิสระเป็นปริมาณมากเลย อย่างเช่นสารที่เรารู้จักกันได้แก่แอสตาแซนทีนนั่นเองค่ะ เจ้าสารแอสตาแซนทีนนะคะ ซึ่งได้รับความนิยมกันมากเลยในปัจจุบันนะคะ มีประโยชน์ต่อร่างกายมากๆ เพราะว่าตัวของเขาเนี่ยมีความสามารถนะคะในการต่อต้านอนุมูลอิสระมากกว่าวิตามินซีหลายพันเท่าเลย คุณประโยชน์ของแอสตาแซนทีนได้แก่การช่วยนะคะชะลอวัยนะคะทำให้ผิวพรรณดูดีขึ้น การบำรุงจอประสาทตา การทำให้หลอดเลือดในร่างกายเนี่ยมีความยืดหยุ่นมากขึ้นนะคะ แล้วก็ยังมีประโยชน์ต่อในเรื่องของ กระดูกและข้อต่างๆด้วยค่ะ อย่างที่หมอเล่ามาทั้งหมดนะคะ ทุกคนจะเห็นได้ว่าอนุมูลอิสระนั้นน่ะเป็นเหมือนเจ้าวายร้ายนะคะ ที่ก่อให้เกิดความเสื่อมสภาพนะคะ หรือโรคเรื้อรังต่างๆ รวมถึงโรคมะเร็งนะคะ ได้เลยในร่างกายของเรา ดังนั้นนะคะ เราจึงมีความจำเป็นที่จะต้องสร้างสารต้านอนุมูลอิสระขึ้นมานะคะ จากภายในเองไม่พอ เรายังจำเป็นที่จะต้องรับจากภายนอกเข้ามาด้วยเพื่อให้เพียงพอต่อการทำงานของร่างกายนะคะ ดังนั้นการรับประทานอาหารต่างๆนะคะ ไม่ว่าจะเป็นผักผลไม้หรือการทานอาหารเสริมที่มีสารต้านอนุมูลอิสระสูงเนี่ยถือว่าเป็นเรื่องจำเป็นมากๆเลยนะคะ ถือว่าหมอขอนะคะ
ตอนนี้เราได้เรียนรู้เกี่ยวกับการต่อสู้กับอนุมูลอิสระกันแล้วใช่ไหมครับ แต่มีอีกเรื่องหนึ่งที่คุณหมอเขาฝากมาคือ เราต้องหยุดทำร้ายตัวเองนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการสูบบุหรี่ดื่มแอลกอฮอล์ถือว่าหมอขอนะครับ ก่อนจบคลิปนี้อย่าลืมกด subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อไม่ให้เป็นการพลาดข้อมูลดีๆเกี่ยวกับสุขภาพนะครับ ถือว่าหมอขอ สวัสดีครับ
Mega We care.